ช่องของคุณยังห่วยอยู่ใช่ไหมทำคลิปแทบตายยอดวิวหลักสิบหลักร้อยผมจะมาแชร์ความลับสองข้อที่โคตรโหดที่คุณสามารถเอาไปปรับใช้ได้กับช่องของคุณบางคนทำปกคลิปได้ห่วยมากจืดชืดมากมองแทบไม่รู้ว่ามันคลิปอะไรบางคนทำสวยจนเกินไปเหมือนจะเอาไปประกวดอย่างนั้นแหละคนก็ไม่รู้อยู่ดีว่ามันคืออะไรจะสอนอะไรจะพูดเรื่องอะไรเพราะฉะนั้นปกคลิปมันถือว่าเป็นส่วนสำคัญอันดับต้นๆเป็นสิ่งที่คนเลื่อนผ่านคนที่กำลังหาอะไรบางอย่างจะเห็นเป็นอันดับแรกเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำคืออะไรผมจะเปรียบเป็นนักมวยข้างถนนซึ่งนักมวยข้างถนนคนนี้เตรียมพร้อมที่จะปล่อยหมัดฮุกเพื่อให้คนน็อกในสามวินาทีเพราะฉะนั้นถ้าใครหลงเข้ามาเห็นปกคลิปของคุณต้องปล่อยหมัดฮุกให้คนหยุดตรงนั้นนี่คือข้อแรกยุคนี้คนเลื่อนผ่านเร็วมากครับเวลาดูคลิปวิดีโอถ้าคุณไม่สามารถหยุดสายตาคนดูได้จบเลยครับอัลกอริทึมมันเห็นครับเห็นอะไรเห็นคนปัดผ่านไม่คลิกมันเลยหยิบคลิปของคุณโยนทิ้งถังขยะไปเลยครับมันจะไม่ค่อยเอามาแสดงให้คนเห็นอีกเพราะฉะนั้นให้คุณลองมองกลับไปดูช่องของคุณว่าปกของคุณมันกำลังตะโกนใส่คนอยู่ไหมมันกำลังจี้ใจดำคนอยู่ไหมให้หยุดอ่ะมันกระแทกใจคนไหมถ้าคำตอบคือไม่คุณกำลังฆ่าช่องของคุณอยู่ครับข้อที่สองข้อสุดท้ายเมื่อคุณผ่านด่านแรกมาแล้วมาเรื่องของเนื้อหาน่าเบื่อเมื่อน่าเบื่อคนดูหนีตัวนี้ผมได้ทดสอบดูแล้วนะครับด่านแรกถ้าคนคลิกเข้ามาคุณลองไปดูอัตราการคลิกแล้วถ้าคุณคงคนดูไม่ได้จบเลยครับผมให้เต็มที่ สามสิบ วินาทีช่วงนี้ผมทดสอบแล้วเปิดคลิปยุคนี้ไม่ต้องอธิบายอะไรให้เยอะเข้าเนื้อหาเลยถ้าไม่เข้าสักทีคนปิดทิ้งครับจากกราฟมันกำลังสูงๆอยู่คนจะพุ่งปัดทิ้งอย่างนี้เลยแต่ถ้าคุณคงตรงสามสิบวิเนี้ยเข้าเนื้อหาให้ไวๆมันอาจจะคงคนดูอย่างนี้นะครับผมจะให้อีกเรื่องละกันก่อนจะจบตัวนี้คือส่วนสำคัญเวลาดูครับตัวนี้เปรียบเสมือนพระเจ้าเลยยอดไลค์ก็ไม่สู้คอมเมนต์ก็ไม่สู้ถ้าคุณทำให้คนดูอยู่กับคุณได้ไม่นานคนดูปัดคลิปของคุณทิ้งดูไม่จบอัลกอริทึมของ YouTube ก็จะมองว่าคลิปของคุณมันเป็นตัวถ่วงมันไม่ดีคนไม่ดูมันจะเอาไว้ท้ายๆเลยครับเอาไปไว้ในหลุมครับไม่นำมาแสดงหรือแนะนำให้คนใหม่ๆได้เห็นถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ทำคลิปตามใจตัวเองเลิกครับตัดตัดตัดทิ้งให้หมดอะไรที่ไม่จำเป็นอะไรที่สิ้นเปลืองเพราะทุกวินาทีมีค่ามากครับคุณต้องตรึงคนดูให้ดูคลิปของคุณจนจบมันอารมณ์คล้ายๆเหมือนสะกดจิตถ้าเราทำไม่ได้คลิปของเรา มันก็ไม่ไป เพราะฉะนั้นปัญหาไม่ได้อยู่ที่อัลกอริทึมครับ มันอยู่ที่คลิปของเรา เหมือนบางคนใส่แท็กเป็นร้อย ผมคิดว่ายุคนี้ไม่สำคัญด้วยซ้ำ ผมลองทดสอบโดยการใส่แค่ชื่อแล้วก็อัพไม่ได้ใส่รายละเอียดอะไรเลย คลิปมันก็ยังวิ่ง ก็เป็น สอง เทคนิคนะครับที่ผมนำมาแชร์ไว้ในวันนี้ ส่วนใครที่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นทำอะไรดีเพื่อหารายได้ ผมจะมีคอร์สที่เจาะลึกโดยการเอาเครื่องมือ เอ ไอ มาประยุกต์สร้างคลิปวิดีโอ ซึ่งจะเป็น เอ ไอ ตัวที่ผมใช้เลยมันเป็นตัวเดียวทำได้ทุกอย่างเลย แล้วก็ประหยัดคุ้มค่าด้วย